ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้าพัฒน์ฟิชชิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับนาตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับน้าพัฒน์นะครับจาก YouTube น้าพัฒน์ฟิชชิ่งนะครับ วันนี้ผมออกมาตกปลาอีกแล้วนะผมออก ตอนแรกว่าจะไปหาตกปลานาแถวนครนายกนะครับแต่พอดีผมออกสายนะ7 โมงกว่าแล้วนะ แล้วก็ไม่ค่อยรู้ที่ด้วยนะผมก็เลย เลาะตก ปลาแถวข้างทาง ฉะเชิงเทรานะครับแถวถนนสุวินทวงศ์แล้วก็ เลี้ยวมาทางเนี้ยทางฉะเชิงเทราอะไม่รู้เขาเรียกบ้านอะไรนะครับ ก็ วันนี้ผมเอา รอกมา test ด้วยนะครับนี่นะเป็นรอก omise v2 นะครับนี่นะ weebass omise v2 นะครับ เป็นรอกปี 2024 นะ omise v2 นะครับจากค่าย weebass นะครับ ตัวนี้น้ำหนักเบามากเลยนะ157 กรัมนะครับนี่จับคู่กับคันบูบูคัตอาราไพมานะ ตัวนี้บูบูคัตก็น่าจะประมาณ100 กว่ากรัมเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ แล้วสายที่ผมใช้ก็เป็นสาย PE 1นะ ของอะไรอ่ะของซีเซียนะสีแดงเนี่ย สายช็อคก็อยู่ที่40 ปอนด์นะครับของ weebass นะ แล้วกิ๊บเป็นล็อก snap ของ BPO นะครับ เหยื่อก็เหยื่อกบยางทั่วไปนะครับดูตามแล้วแต่หน้างานนะครับว่า ต้องใช้เหยื่อเล็กหรือว่าเหยื่อตัวใหญ่อย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวมาดูผลงานนะครับว่า รอก weebass omise v2 นะครับจะ ทำผลงานเป็นยังไงนะครับ เบื้องต้นที่นภัสตีมาเมื่อกี้นี่ก็ใช้ได้ดีเลยนะตีไกลมาก เพราะมันเป็น spool แกนสั้นนะ แนะนำสำหรับนามือใหม่เลยนะ คุมฟู่ถือว่าดีเลยนะครับนภัสเปิดคุมฟู่อยู่ที่ตอนนี้เปิดอยู่ที่เบอร์7นะเผื่อนาท่านไหนจะ สนใจจะตามนะครับนี่ สวยงามเลยนะ weebass omise v2 นะครับนี่มาใหม่เลยนะนาท่านไหนสนใจก็หาซื้อได้ที่ตามร้านค้าอุปกรณ์ตกปลาทั่วไปนะครับหรือว่าถ้าหาที่ไหนไม่ได้ถ้าหานภัสได้นะครับกดเข้าตรง YouTube นะตรงใต้ชื่อช่องจะมีเบอร์โทรมี Facebook สามารถติดต่อเข้ามาหานภัสได้นะครับ เนี่ยนะครับ ราคาอยู่ที่590นะครับราคาตลาดนะ ไม่รวมส่งนะแต่ว่านภัสเอามาขายอยู่ที่590รวมส่งนะครับนี่นะ เก็บเงินปลายทางก็มีนะครับหรือว่านาๆท่านไหนสะดวกโอนก็ ลดได้นิดหน่อยครับประมาณ580นี่นะ รอกราคาประหยัดเลยนะครับ ใช้ดีนะเบื้องต้นนะโอ้ลื่นดีครับคุมฟู่ถือว่าโอเคเลยนะแล้วน้ำหนักแล้วก็น้ำหนักเบานะนี่ จับคู่กับคันก็น้ำหนักไม่ถึง3ขีดนะ รวมกับคันนะคันก็ร้อยประมาณบูคัสนี่ไม่แน่ใจนะประมาณ100กว่ากรัมเนี่ยครับแล้วตัวนี้ก็157กรัมนะ ถือว่าเบาเลยนะแล้วเบื้องต้นก็หมุนนิ่มนะยังหมุนนิ่มอยู่นะเดี๋ยวมาดูท้ายคลิปว่า ใช้งานเต็มวัน รอกจะมีอาการเป็นยังไงหรือว่า จะมีอะไรผิดพลาดไหมดีไม่ดีตรงไหนอย่างเงี้ยนะครับ ติดตามรับชมครับ แจ๋ว โอ้ กัดแล้ว ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก แต้มแรก แต้มแรกเรียกว่าตัวใหญ่นะ ตัวเล็กนะครับตัวนี้ใช้กบยางตัวเล็กๆนะ แล้วก็เอาตะกั่วถ่วงเลยนะครับนี่ครับ นี่นะครับ omise v2 นะครับประเดิมแต้มแรกแล้วนะจับคู่กับคัน บูคัสลาไพมานะครับ omise v2 นานาท่านไหนสนใจทักหาน้าพัฒน์ได้ครับใช้เบื้องต้น ใช้แล้วโอเคเลยนะครับลื่นดีตีไกลเลยนะ นี่นะหมุนนุ่มนะ ฝากกันด้วยนะครับ แจ๋วแต้มแรกมาละ กัดแล้วกัดแล้ว อุ้ย เอา ปลาหมอ ยังใหญ่เลย จากอีกหนึ่งแต้มนะครับตัวนี้ผิดคิวนะ ปลาหมอกัดกบยางตัวเล็กนะนี่นะครับ นึกว่าปลาช่อนนะครับ แต้มที่สองนะนับแต้มหมดนะครับนี่นะ ปลาหมอกัดตัวใหญ่ๆเลย นึกว่าปลาช่อนนะครับ นี่นะครับ omise v2 นะครับ บูบคัสอาราเปมาสาย PE 1ลื่นดีตีไกลน้ำหนักเบานะครับนานาท่านไหนสนใจท้าหานภัทรได้นะครับนภัทรเทส แล้วโอเคเลยนะครับเบื้องต้นนะครับ ลื่นดีตีไกลนะครับนะครับ แจ๋ว เก็บไว้ก่อนนะ นี่นะครับตัวยังใหญ่เลย เดี๋ยวดูต่อนะครับ แต้มที่สาม ผมตีไปปุ๊บแล้วก็วางแล้วมันก็ไล่มากัดนะครับ ที่กล้องตอนนี้ไม่ได้เปิดนะครับเนี่ย ข้างๆปั๊มปตท.สุวินทวงศ์นะครับ กัดแล้วนะ กัดแล้วนะ อยู่ไหม กัดแล้วนะครับอยู่ไหม สายวิ่งแล้วนะครับ อยู่ไหม เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยโอ้ยจัดแล้ว วัดกระเด็นเลยนะครับเกือบตก จัดอีกหนึ่งแต้มนะครับแต้มที่สาม นี่นะ ไซส์นี้เลยนะ กำลังสนุกเลยนะครับนี่ omise v2 เหยื่อกบยางตัวเล็กๆนะครับ ลากมาใต้น้ำนะครับ ดุกดิกดุกดิกกัดเลยนะครับนี่นะเห็นครับ เยี่ยม แต้มที่สามแล้วนะ จัดอีกหนึ่งแต้มนะครับ ปลาหมออีกแล้วนะ นี่กัดกบยางตัวเล็กนี่ โอบิ V2 นะครับ แจ๋ว แต้มที่4แล้วนะครับ นี่กัดตรงนี้ ลากมากลางๆน้ำนะครับมันเอาเลยนะเราก็นึกว่าปลาช่อน ปลาหมอนะครับ หมานปลาหมอ2แต้มละ ปลาหมอมันกิน แต่ว่าปลาหมอมันจะกินพวกกบเล็กๆ กัดแล้วนะ อยู่ไหม อยู่ไหมส่งไป ส่งไป ส่งไป กัดแล้วนะ อยู่ไม่อยู่ อุ้ยเอาอีตัวเล็กก็ ได้อีกหนึ่งแต้มนะครับแต้มที่5ตัวนี้ไซส์เพิ่งหย่านมนะครับ นี่นะแค่นี้ก็ยังติดนะ พอได้สนุกนะครับนี่นะ กัดเหยื่อยาง ตัวเล็กๆนะครับ omise v2 นะครับเล็กใหญ่นับหมดนะครับนี่ เล็กใหญ่จัดหมดนะครับ เดี๋ยวเราเอาเป็นตัวประกันไว้ก่อนนะ แต้มที่5แล้วนะ กัดแล้ว ตัวมันเล็กอ่ะ กัดแล้วนะครับกัดแล้วนะ ไปแล้วนะนี่นะ ตัวเล็กนะน่าจะตัวเล็ก ต้องปล่อยมันกัดนั่นก่อน ไปแล้วไปแล้วไปแล้วหยุดยัง โอ้ไปเรื่อยเข้าท่อแล้วมั้ง โอ้ จัดแล้ว เต็มคำเลยนะ เต็มคำเลยนะนี่ สวยงามนะครับจัดอีกหนึ่งแต้มแต้มที่6นะ พอได้สนุกนะครับ จัดอีกหนึ่งแต้มนะครับนี่ แต้มที่6นะ มีแต่ไซส์นี้ทั้งนั้นเลยนะครับ รอก omise v2 นะครับ พอได้สนุกนะครับนี่นะเหยื่อตัวเล็กๆ ตัวนี้ดำน้ำมานะ เหยื่อยางนะเบ็ดตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวไม่แน่นะครับน้าพัฒน์จะทำออกมาขายนะพร้อมอุปกรณ์นี่เลยนะพร้อมตกเลยนะนี่นะ เหยื่อแบบนี้นะ เหยื่อยาง ใช้การได้ดีนะครับวันนี้โชว์ผลงานเยอะเลยนะเหยื่อยางตัวนี้นะ โอเคนะครับ โอเคนะครับ weebass omise v2 นะครับ แจ๋ว เมื่อกี้ดึงยาวๆเลยนะตัวนี้เดี๋ยว เก็บสเปรย์ไว้ก่อนนะเรานับแต้มนะครับ กัดอีกแล้วกัดอีกแล้วดึงไปแล้ว ดึงไปแล้วดึงไปถึงที่ไหน เดี๋ยวติดก่อน อย่านะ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 กระเด็น อย่าเหยียบเด้ออย่าเหยียบนะอย่าเหยียบนะ อย่าเหยียบนะอย่าเหยียบนะอย่าเหยียบนะ ตัวมันเล็กอ่ะ เอ้ยอย่านะ รถเยอะนะครับ นี่นะตัวเล็กๆพอนะ อย่าเหยียบเด้ออย่าเหยียบอุ้ย โอ้ย ขอโทษด้วย เมื่อกี้จัดอีกหนึ่งแต้มนะครับแต่ว่ารถมันเหยียบไปแล้วนะเราก็ไม่ได้ตั้งใจนะ กระเด็นไปบนถนนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวดูกันต่อนะ แต้มที่7แล้วนะครับเมื่อกี้เราว่าจะเอามาปล่อยนะ มันกระเด็นไปบนถนนรถเหยียบ เละไปแล้วนะครับนะ แต้มที่7
เหยียบ เหยียบ เละ
กัดแล้วกัดแล้วกัดแล้ว กัดแล้วกัดแล้วกัดแล้ว กัดแล้ว จัดแล้ว จัดอีกหนึ่งแต้ม เห็นไหม เห็นนะครับจัดอีกหนึ่งแต้ม ตอนนี้ไซส์สวยๆนะแต้มที่เท่าไหร่ไม่รู้แต้มที่8นะมั้ง นี่นะครับจัดอีกหนึ่งแต้มนะครับตัวนี้ไซส์โตขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ นี่นะ omise v2 ใช้ดีครับโอเคครับแจ๋ว จัดอีกหนึ่งแต้ม ก๊อกเปิดไหม แบตหมดไหม จัดอีกหนึ่งแต้มนะครับตัวนี้โตขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ ตัวนี้ไซส์สวยเลยนะนี่นะ omise V2 สวยนะครับ อ้วนเลยนะ แจ๋วแต้มที่ ไม่แน่ใจนะแต้มที่9มั้ง นี่นับปลารวมนะครับ สวยงาม เยี่ยมครับเดี๋ยวดูต่อนะ นี่นะกัดกบยางนี่นะอันนี้นะพัดมา modify ใหม่นะ ซื้อ body จาก Lazada นะ แล้วก็มา modify ใส่ ใบหลิวใส่ ตะกั่วนะครับนี่นะ เพราะว่าเมื่อกี้ แล้วก็เปลี่ยนเหยื่อไปเรื่อยๆนะ อันไหนถ้ามันกัด แล้วแต่จังหวะนะอันไหนเหยื่ออันไหนจะออก โชว์ผลงานไม่โชว์ผลงานเงี้ยนะครับ แล้วแต่จังหวะนะครับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะถ้าปลา เหยื่อตัวนี้ปลาไม่เอาก็เปลี่ยน ไปอีกนะ มีเหยื่อไว้ ติดตัวไว้ให้เลือกนะ พยายามมีเหยื่อไว้หลายตัว จัดหนึ่งแต้ม จัดอีกหนึ่งแต้มนะครับ น่าจะแต้มที่10แล้วนะครับ นี่นะไซส์สวย ไซส์สวยเลยนะกัดตรงนี้นี่ กัดตรงป่าผักบุ้งเนี่ยตรงนี้ครับเนี่ย นี่นะครับ อะไรนะ omise v2 นะครับ omise v2 นะครับนี่สวยงามแก้ว ดูต่อนะว่าจะ ได้อีกไหม น่าจะแต้มที่10เลยนะครับถ้าเป็นปลารวมนะ เล็กใหญ่นับหมดนะครับ จัดอีกหนึ่งแต้ม แต้มที่11นะครับ ไปหนึ่งแต้มนะครับ แต้มที่11แล้วนะ นี่นะโอมิส ใช้ดีครับลื่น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 ดีตีไกลมากเลยครับดูคู่ดีมากเลย ใช้ที่สวยเลยนะ น่าจะแต้มที่11แล้วนะ เล็กๆน้อยๆนับหมดนะครับนี่นะครับสวยงาม แก้ว โอเคนะครับสมควรแก่เวลานะครับเดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะครับ เพราะว่ามันมาไกลนิดนึงนะครับ วันนี้ผลการ test รอก omise นะครับ omise V2 ถือว่า ผ่านเลยนะครับใช้ดีเกินคาดนะครับนี่คุมฟูดีมากเลยนะแล้วก็ลื่นตีไกลด้วยนะเนื่องจากเป็น spool แกนสั้นนะ ตีเหยื่อหนักๆนี่หวดเข้าไปเลยนะครับนี่ ตีไกลมากเลยนะนาๆท่านไหน สนใจก็ทักทายได้นะครับ หรือว่าจะหาซื้อตามร้านค้าอุปกรณ์ตกปลาใกล้บ้านก็ได้นะครับตัวนี้แนะนำเลยนะครับนี่ผ่านเลยนะตีง่ายด้วยนะง่ายแล้วก็เบาแล้วก็ลื่น สำหรับมือใหม่แนะนำเลยนะ ตัวนี้จบเลยแล้วก็หมุนเนียนๆเลยนะหมุนนุ่มๆเลยนะ นี่นะครับ ผลประกอบการวันนี้ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับ พอได้สนุกนะครับมีเล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับ ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่องน้าพัฒน์ฟิชชิ่งด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไรมานำเสนอก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย